สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ ตำบลโพแตงใต้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แอดก็จะพาคุณผู้ชมมาส่องอ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่นะคะงวดประจำวันที่1กันยายน 2563 นะคะ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็ผู้คนยังเดินทางมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันหยุดถึงจะมีผู้คนเดินทางมาเยอะนะคะ ตรงศาลาข้างหน้านี้ก็จะเป็นศาลของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ อ่างน้ำมนต์ก็จะอยู่ในศาลาบุญช่วยข้างในนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดขออนุญาตเดินเข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาส่องอ่างน้ำมนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางนำเสนอเรื่องตัวเลขเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ลองจับคู่ดูนะคะ เลขในอ่างนี้นะคะที่แอดมองเห็นนะคะมีเลข 9 เลข 7 เลข 8 เลข 5 แล้วก็เลข 4 แล้วก็เลข 0 นะคะ แต่สำหรับเลขที่จับคู่กันอยู่ก็จะมีเลข 40 นะคะ แล้วก็ 78 ใกล้เคียงที่สุดนะคะคุณผู้ชม ก็ลองจับคู่กันดูนะคะชอบเลขไหนก็ลองจับคู่ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ